สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่ทิพย์สิมา ถอนบัวหิมะจ้ะ มาลุ้นนำกันจ้ะว่า สิเป็นหัวให้แม่ทิพย์บ่เพราะว่าแม่ทิพย์ปลูกปีแรกจ้ะพี่น้อง ก็สิลุ้นไปนำจ้ะว่าเป็นสิเป็นหัวดีบ่หรือสิ บ่มีหัว ไปลุ้นนำกันจ้ะแม่ทิพย์แม่ทิพย์มีอยู่สองต้นเนาะจ้ะเนาะสิลองถอนต้นหนึ่งก่อน บัดนี้ต้นอีกต้นหนึ่ง อาจจะเป็นถอนมือใหม่แต่มื้อนี้ถอนต้นเดียวก่อนจ้ะไปลุ้นนำกันจ้ะพี่น้อง นี่เลยนะคะแม่ทิพย์เพิ่งจะตัดเอ่อ ตัดใบเขาออกเนาะจ้ะเนาะนี่เลย หัวเล็ก จะ ค่อยมาลุ้นนำกันพี่น้อง นี่เลยนะคะ ถอน เอาดินไปไว้ทั้งผีกันพี่น้อง เดี๋ยวดินสิลงข้างล่างหมด เพราะว่ามัน หัวหน่อยๆก็มีเด้อพี่น้อง หัวยังพอได้ใหญ่ไหม แต่ว่าหัวใหญ่ก็มีแล้วเด้พี่น้องหัวใหญ่ก็มีแล้วเบิ่นว่าบ่มี ก็สิ อันนี้ไปก่อน ขุดรอบๆก่อนพี่น้อง ก่อนจะเข้าข้างใน บ่ใส่เสียมเด้จ้ะ ใส่อันนี้น้อยๆเอา ดินดินอยู่นี่นี่ดินข้างนอกล้วนกว่าเด้พี่น้อง ดินในนี่บ่ล้วนซ้ำข้างนอกเด้จ้ะ แต่ว่าก็บ่ถึงขนาดแน่นนะแต่ก็บ่ ล้วนปานใด มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ปลูกปีแรก ปลูกปีแรกพี่น้อง สิเมืองว่าสิมีหัวหรือบ่มี ลุ้นไปนำกันจ้ะ ที่แน่ๆนี่แหละจะหัวหนึ่ง เห็นนี่ นี่จะพี่น้องหัวหนึ่งเด้อนี่ แม่ทิพย์สิขุดรอบๆก่อนจ้ะ ก่อนแม่ทิพย์จะดึงขึ้นพี่น้อง สิมึงว่ามันมีจักหัวพร้อม สิขุดรอบๆเลยจ้ะ มันพอถอนแล้วจ้ะ มันพอถอนแล้วเดือนนี้เลยจ้ะเดือนนี้หรือ ปลายเดือนนี้ ที่เขาถอนกันไหมจ้ะ มาดูกันมาดูกัน ปลูกบัวหิมะต่างแดน บัวหิมะนี่บ่ทนคือบ่ทนหนาวคือไอ้นั่นเด้อจ้ะพี่น้อง คือแก่นตะวันจ้ะแก่นตะวันทนหนาวกลัวว่าซั่นว่า ฟังฟังหมู่เพิ่นเว้ามาเนาะ ที่หมู่เพิ่นปลูกก่อนแม่จ้ะ จะดูว่าจะมีกี่หัว โอ้ นี่อีกหัวหนึ่ง เดี๋ยวต้องแซะดินออกก่อน เดี๋ยวแม่ทิพย์ขุดไปเรื่อยๆพี่น้องจ้า สวยงามอะไรเนี่ย ขนาดนั้นดูสินะ แม่ทิพย์ยังแบบว่ายังแทะบ่ทันหมดจ้ะ ข้างล่าง ข้างใน ยังแทะไม่หมด สวยงามจริงๆพี่น้องมึงนี่พูนะ อุ้ย บัดนี้แม่ทิพย์สี ถอนขึ้นด้วยจ้ะ ฟังทางนี้ยังมันยังอันนี้พันได้ อันนี้ตัวนี้ ฝั่งนี้ยัง เอาดินขึ้นไม่หมดเลย ปลูกปีแรกได้ขนาดนี้ ภูมิใจแล้วค่ะ ปลูกปีแรกเนาะ บัวหิมะ ว้าว สวยงามมาก ขึ้นได้ยัง อึ๊บ อาบ อู้ พี่น้องมึงนี่พูดอะ ว้าว หัวใหญ่ด้วย อุ้ย ดูดิดูนะ ป๊าด เห็นบ่จ้า เห็นคือแม่ทิพย์เห็นบ่ โอ้ยสวยงาม ว้าว โอ้โอ้โอ้ล่วงนาน ล่วงล่วงล่วง อุ้ย นี่หัวเขา หลุดออกมา ต้นพี่น้องเนี่ยคุณนะ สวยงาม หัวจ้ะพี่น้อง หัวเริ่มเริ่มแบบแตกแล้ว คือเขาแก่เต็มที่แล้วค่ะ เก็บออก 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 นี่ก็จะไว้ปลูกต่อจ้ะ ดูตัวนี้ ป๊าด สวยจริงๆ ดูหัวเขา ใหญ่มาก ป๊าด หัวสวยมาก มือเนพี่น้องพูนะ โอ้เห็นแล้วอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน เห็นแล้วอ่อนซ้อนบัวหิมะ หลุมเดียวจ้ะ นี่คือหลุมเดียว นี่เลย หัว สอง ว้าว สาม สี่ โอ้โห ห้า โอ้โห หัวนี้ หก ป้าดพี่น้องเนี่ย พูนะ หัวบัวหิมะ เจ็ด แปด เก้า ตัวนี้หัวน้อยพี่น้อง ตัวนี้ก็จะเอาไว้เป็นทำพันธุ์ ไว้ทำพันธุ์จ้ะ เยอะแยะเลยเนี่ย เป็นพันพี่น้อง เนี่ย เนี่ย สองต้นนี้ ก็จะได้หลายเง่าเติบอยู่จ้ะ ไว้ทำพันธุ์ ตอนนี้แม่ทิพย์ก็สงสัยเพิ่นก็สิเอาไว้เฮ็ดพันธุ์ได้คือกันล่ะนี่ เพราะว่าเห็นเพิ่นเอามาใส่มาให้แม่ทิพย์ก็เป็นจังซี่แม่จ้ะเป็นจังซี่ เล็กๆน้อยๆจ้ะ นี่เลยหักแล้ว สวยงาม มึงหัวบัวหิมะ สวยงามจริงๆหัวใหญ่คักพี่น้องมึงแน่พุ่นนะ จังไดหัวใหญ่แท้ หนึ่งหัว ตัวนี้งอ หัวสอง หัวใหญ่เหมือนกัน สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นี่จ้ะบัดที่นี่ก็เหลือม้วนน้อยๆนี่จ้ะพี่น้อง นี่ ได้สิบเจ็ดหัว มีหัวใหญ่ก็หลายหัวเติบอยู่จ้ะพี่น้องเห็นไหม บัดนี้เหลือต้นหนึงจ้ะ เหลือต้นนี้แม่ทิพย์ก็สิเอาไว้ก่อนเพราะว่าสิกินให้มันหมดก่อนเนาะเพราะว่าคนอื่นบ่กินเลยจ้ะพี่น้อง มีแม่ทิพย์กินผู้เดียวนะก็คือกันกับแก่นตะวันก็มีแม่ทิพย์กินผู้เดียวผู้คนอื่นเขาบ่กิน แม่ทิพย์ก็ต้องกินให้มันหมดก่อนจ้ะก่อนจะมาถอนตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ บัดนี้ ตัวนี้เขา นี่จ้ะ ตัวนี้เขาก็จะเอาไว้เป็นพันธุ์ต่อไปของปีหน้าจ้ะพี่น้องนี่ เป็นพันธุ์ของปีหน้าเนาะจ้ะเนาะกะสิ เฮ็ดไว้กะสิมาเฮ็ดไว้ที่หลังนี่ เป็นพันธุ์เขาจ้ะ กะสิได้หลายต้นเติบอยู่พี่น้องนี่สิได้หลายต้นเติบอยู่จ้า ไปก่อนนะคะคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบายจ้าผ้าถอนบัวหิมะมึงจ้ะพี่น้องไปละค่ะบ๊ายบาย